ผ่านการรับรองจาก 3C แล้ว vivo S17 ยืนยันรองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ ช่วงเดือนที่ผ่านมาเราได้เห็นสเปคของ vivo S17 และ vivo S17 Pro เผยออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดรุ่นน้องอย่าง vivo S17 ก็ได้ผ่านการรับรองแล้วจากทาง 3C ที่ประเทศจีน พร้อมกับยืนยันสเปคบางอย่างออกมาแล้วครับ โดย vivo S17 โมเดล V2283A ได้ยืนยันผ่านทาง 3C ที่รองรับอะแดปเตอร์โมเดล V8037L0A0-CN V8037L0B0-CN หรือ V8037L0D0-CN ซึ่งรองรับกำลังไฟ OW 5 วัตต์ 2 แอมป์ 18 วัตต์ 9 โวลต์ 2 แอมป์ และ 80 วัตต์ 11 โวลต์ 7.3 แอมป์ ซึ่งทำให้ยืนยันได้ว่า vivo S17 รองรับการชาร์จเร็วสูงสุดถึง 80 วัตต์ ซึ่งตรงกับข่าวลือก่อนหน้านี้ครับ ส่วนสเปคหนึ่งของ vivo S17 คาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอโค้ง OLED ความละเอียด 1.5K 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon SM7325 ที่คาดว่าจะเป็น Snapdragon 778G หรือ Snapdragon 782G มีแรมให้เลือก8 กิกกับ 12 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 118 กิกกับ 256 กิก โดยกล้องหลังจะมี 2 ตัวที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ IMX 766V รองรับระบบกันสั่นแบบ OIS และเลนส์ telephoto ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ IMX 663 ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ